ผมรู้สึกว่า ผมได้ใช้ประกันอย่าง
โอ้เฉียบ
คุ้มค่าครับ
เฉียบ
เพราะว่า
<laughs>
เฉียบ
คือผมไม่รู้ว่า
เฉียบ
โรงพยาบาลรัฐหรืออะไรยังไง
อืม
เขาเรียกอะไรเหมือนเขาจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายไงแต่ของผมมีค่าใช้จ่ายซึ่งสูงมาก
อืมอืมอืม
ผมไปอยู่โรงพยาบาลประมาณ10วันค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับประมาณแสนกว่าบาท130,000มั้งตอนแรกผมก็ตกใจเพราะว่าประกันผมมัน cover แค่ค่ารักษาพยาบาลซึ่ง cover ประมาณ30,000ผมต้องจ่ายอีกประมาณ 8-9 หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็แบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมก็แบบ โชคดีที่บริษัทมีประกันกลุ่มแล้วก็แบบผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาแบบประกันเขาเคลมกันยังไงจนเหลือแบบโอเคผมสามารถ จ่ายได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยประกันชีวิตมันประกันสุขภาพประกันชีวิตมันช่วยชีวิตผมช่วงนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอาการโควิดผมไม่หนักเลยไม่รุนแรงไม่ได้แบบว่า <coughs> ลงปอดหรืออะไรที่แบบ รุนแรงแต่ว่าพอจะต้องออกโรงพยาบาลอะแล้ววันที่จะต้องจ่ายค่าพยาบาลเนี่ยผมช็อกเหมือนกันแบบหมอครับผมไม่ครับจะพูดอย่างนี้ก็แบบ เกรงใจหมอเหมือนกันนะครับ
อ่าอืม
ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมไปติดมาจากไหนมันติดง่ายมากแล้วก็ ถ้าโชคร้ายอาการมันรุนแรงแล้วมันก็ นั่นแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่า
อืม
ลองดูไว้อะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยได้แบบไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับ
เออเฮ้ยโอเคเมื่อกี้ตอนเล่าเราอาจจะฟังเป็นเรื่องตลกนะแต่ผมขอรู้สึกว่าเฮ้ย
นั่นแหละครับ
เรื่องสำคัญจริงๆเหมือนกันเรื่องแบบประกันชีวิตอะไรแบบเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแบบช่วย save เราไว้ได้จริงๆอะเนาะเออ นะครับโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วพอมีประกันตัวนี้เราก็มีเงินเอามาทำบ้านเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่
ครับ อ่า อะไร